ขอวรโอกาส พระคณะสังฆาเจ้าทั้งหลาย ผู้ข้าด็อกเตอร์พระมหาแสงแดง อาโลกะ ขออนุญาต อ่านประวัติย่อ พระครูบาลาสุทธิวังโส อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองคำพระเจ้าแก้วเขตสามเมืองเจียงตุง ตันพระครูบาลา สุทธิวังโส เกิดปีเมืองใกล้พุทธศักราชใด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดวสา จุลศักราชใด พันสามร้อยเก้าตูเดินพักออกสองคำเมียงวันศุกร์ ไต้วันรายสันเริกฟ้าได้สาวฮอกตู วันที่สิบสองสามเดือนหนึ่งเหงเก้าปากสี่สิบแปด เกิดตีบ้านอังขาบเอิ่งสือลือเมืองยาง ปอจือใจสามแก้วเมจือนางโบ เมื่อยังน้อยจือว่าใจลา มีปีน้องห่มต้องกันหาคน ใจสามยิงสอง ถึงมาปีไรสันพุทธศักราชใด สองพันห้าร้อยวสา จุลศักราชใดหนึ่งพันสามร้อยสิบแปดตัว ใจลา ก็ได้ปะปะจากรรมโบสถ์เป็นสามเณร ที่วัดอังคาบเอิ่งสือลือเมืองยาง มีพระภิกขุตุลุงตาเป้า เจ้าอาวาสวัดอังคาบเป็นพระอุปชฌาย์ และได้ตั้งฉายาฮือว่า สุทธิวังโส ปอเมออกโบสถ์ ก็คือปอกใจสามแก้วเมียอกนางโบ ผู้เป็นปอเมบานอังคา เมื่อโบสถ์เป็นสามเณรแล้ว ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เจงตุงวัดจอมใหม่ แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่กับโดยพระครูบาใส่กอง วิสารโต เจ้าอาวาสวัดหนองคำพระเจ้าแก้ว ได้ศึกษาเมนอัคระ จบมูลจันทร์ปฐมาจันทร์สัพกรรมตั้งหา สูตรธรรมความรู้ในศาสนาหลายอย่างหลายประการ ถึงมาปีกาเมา พุทธศักราชได้สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดพระวสา จุลศักราชหนึ่งพันสามร้อยสามห้าตัว อายุตานเจ้าก็ได้สาวปีแต้ม ก็ได้มีปอออกเมยอ จือว่าจ้ายีอ่อนนางติบเมืองนิมบ้านหนองคำหลง เป็นเก้าลูกเต้าตังมวล ได้ยกเอาตานเจ้าขึ้นถึงอุปสัมปตกรรมเป็นภิกขุ ที่โรงอุโบสถวัดราชฐานหลวงป่าแดง มีสมเด็จอาจธรรมพระเจ้าวัดพระสิงห์โหกาศเป็นพระอุปชฌาย์ ลุนเสต่านเจ้าได้พิกเป็นภิกขุแล้ว ต่านเจ้าก็ได้ศึกษาหำเห็นโหราจาตา มือตันวันดีสุดร่องกองเสียง และได้สอนหลีกสอนธรรม คือแก่พระภิกขุสามเณร ในวัดหนองคำเมตตาผานีปอมหยอกสถาตั้งหลายสืบต่อมา ถึงมาปีพุทธศักราชใด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วสา จุลศักราชใด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ตัว ได้มีปอกจือว่าจายี่ปันมีออกนางคำสามผิว บ้านหนองคำไต เป็นเก้าลูกเตาหลานแหลนตั้งมูล ได้ไปขอรัตนา ได้ไปขออนุญาตตีสมเด็จอาจธรรมพระเจ้าวัดพระสิงห์หลวงหัวกา อันเป็นพระทานสังฆาในเมืองเจียงตุงขอเป็นเจ้าสถาเสียแล้ว ยกเอาพระภิกขุลาสุทธิวังโส ขึ้นถึง ฐานันตระนามยาสะเป็นพระสวาติเถรสุทธิวังโส ฐานะติวัดหนองคำพระเจ้าแก้ว พุทธศักราชใด สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วสาจุลศักราชใด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ตัว หมายมี ปอกจีว่าใจลาภริยาจีว่ามีออกนางตุย เวงตองจี เป็นเก้าลูกเตาหลานแหลนตั้งมน ได้ไปขออนุญาตตีพระครูบานายกะ ว่าขอเป็นปอกเมยอ ยกยอเอาพระสวาติลาสุทธิวังโส ขึ้นถึงฐานันตระนามยาสะเป็นพระสวามีลาสุทธิวังโส ฐานะติวัดหนองคำพระเจ้าแก้ว ถึงมาปีพุทธศักราชใด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วสา จุลศักราชใด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ตัว หมายมีมีออกนางลาเฟยหุงบ้านหนองคำไต เป็นเก้าลูกเตาหลานแหลนตั้งมนและศรัทธาตั้งหลาย ดาวบ้านหนองคำไตตุกหอตุกเหิน ได้ไปขอกำอนุญาตจากสมเด็จอาจธรรมพระเจ้าใส่แก้ววัดหลวงเจียงยืน ว่าขอเป็นปออกเมยอ ขอขึ้นถึงนามายาสะเป็นพระครูบาลาสุทธิวังโส ฐานะติวัดหนองคำพระเจ้าแก้ว ตันเจ้าได้อยู่เมตตาผานีปมเหมียวสถาตั้งหลาย ปลายดาวบานหนองคำไตเรานี่เป็นเวลานานใด หกสิบปีปลาย ถึงมาในปีปันสามร้อยแปดสิบสามโต ตานเจ้า ก็อยู่เบาดีกินเบาหวาน บังเกิดได้ยังปยาธิโรกาเก้าสิบหกจำโป ตานเป็นมาได้หลายเดินหลายวัน ไปหาหมอยาในโรงยาลูกซึกในเมืองเจียงตุง และเสคานหลายหลายแห่ง ตานเจ้าก็บ่หายบ่เคียนได้ เพียที่ก็ซ้ำนักมาเหลือเก่าตุกมือตุกวัน หมอยาก็ลุมลาใส่ใจ พอสุดสิ่งความสามารถ ถึงมา ปันสามร้อยแปดสิบสามโตเดือนเจงออกสิบคำ เวลาแปดโมงปลายเจ้า ตันเจ้าก็ได้ถึงแก่มรณมรณกรรม โดยโรกาปยาธิเก้าสิบหกจำโปที่หงยาลูกซึกเมืองเจียงตุง ตันเจ้าก็ได้ดับจิตถอดใจสร้างบุญไป โดยอันเบาตั้นได้สั่งอำลาศิษสานุศิษย์และพ่อหมอกสถาทั้งหลาย รวมไปถึงสหธรรมิกะญาติพี่น้อง รวมอายุต่านเจ้าได้เจ็ดสิบห้าปี วสาได้ห้าสิบห้าวสา สิยุมเจ้าจึงได้เอารูปขาบขอนต่านเจ้า มาตั้งตำไว้ที่วัดหนองคำพระเจ้าเกียวและได้เฮ็ดตั้งศีลตั้งบุญอุทิศไปหาต่านเจ้าเป็นเวลาสิบสี่วัน ถึงมาวันนี้ปีปันสามร้อยแปดสิบสามโตเดินจิงแรมแปดคำ วันที่สาวเจ็ดสิบเอ็ดเดือน สองหิงสาวเอ็ด จึงได้นิมนต์เอารูปขาบขอนต่านเจ้าพระครูบาลาสุทธิวังโส เข้าสู่ป่าโจงป่าจันป่ามอนดอนแก้ว ขึ้นต่างของฟ้อนแล้วจี้จูดโดยไฟมาแก้ว ฐานะตีสุสานป่าจ้าโหยผุนตีนี่แหละ ก่อนโซ อำลาสถา ตั้งโตพระครูบาลาสุทธิวังโส ของออกถอยต้านโดยด็อกเตอร์พระมหาเสียงแดงอาโลกา ฟังราพี่น้องหมู่คนนำลายยิ่งแลตั้งใจ กามาอยู่นี่ ในวันนี้เฮ้ยมองใจซ้ำอีครูบาตอนดีไปลา ไปสีหมู่เฮาเข้าสู่จันฟ้าเจ้าหายกว่านายันบอยมาอยู่ที่นี้ลำปัดซอยซอยอยู่เหนือหมอนดอยไผเบาไตเต้าเบามีไผ่เฮืยลาไว้ตอนเจ้าเหงาอยู่ว้อยว้อยที่นี้มีกานกหนูเป็นกูรำรีตานเจ้าอยู่นี่ตอนเดียวกลางวันยันนักกลางคืนดึกเขียวไผเบาไตเตียวเป็นกูตานเจ้ามีนกเก้าหลวงเป็นกูตานเจ้านกเสียบินมารำร้องมีกานกหนูเมียงเวเสียนร้องกลางคืนเงียบอันเย็นบ่อยยามเมื่อไปเจ้ากัดยันสอยสอยตอนคู่บ้าคอยตานเจ้าอยู่สร้างหมู่เราตั้งหลายยิ่งใจมากกว้างมาส่องคู่บาเมื่อนี้แล้วปัดลาหนีไปเสียจากพี่ไว้ยังตานเจ้าตอนเดียวจุงไปเสียโตเบาท่าและเหลียวคู่บาตอนเดียวจักขามอยู่นี่ข้ามาต่างตัวคู่บามืออีกล่าวฮือสู่ฟังถ่อมต่อข้าขอยินดียิ่งใจกูก็สังฆาตานเจ้าตั้งมนมาส่องข้าแล้วคือใดสุขโสนสู่เจ้าตั้งมนก่อยอยู่ก่อยสร้างข้าอยู่ตอนเดียวเหนือดอยม่อนกว้างลางเตือเงาตอนก็แล้วสู่เจ้าตั้งหลายกันจากาดแก้วแล้วปัดปอกเต่าขึ้นเหินฮืออยู่ดีเนื้อสนุกสุขเสริญก่อยทำหน้าเหินก่อยอยู่ก่อยสร้าง เราขอปันปอนสู่หลายมากกว้างมาส่องตอนเราเมื่อนี้ ฮืออยู่ดีเฮยโรกาเบาซีสุขใจมนอีขึ้นวัน อำลาก่อนแล้วก็อยู่สุขสันต์เมื่อคืนเมื่อวันอย่ามีโศกไม่ ลามือแล้วเอ้ยสู่หลายอย่าให้จังขออำลาก่อนแล้ว สถาตั้งหลายหือใดกาดแก้วพยาอย่าต้องกายา ได้มาอยู่แล้วหนองคำนี่นาเจ็ดสิบปีกา อำลาก่อนเจ้า ก็อยู่เด้ ยสาธานุ่มเท่าเราขออำลามือนี้ สารอดปอดป่องกำโซกาวจี้ป่องไว้ที่นี่เสกำ สะปันงายอมมากี่ยามเมื่อยเผยงามอ้อยซอย ขอฮือสถาใหญ่น้อยคือสุขมนสู่คืนวัน สาธุสาธุสาธุ